มา ขอเต้นอีกเพลงหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวอันทำไมหน้ามึงคล้ำจัง
ใช่เหรอ หน้าคล้ำเหรอ สาวไม่ชอบแน่เลย ทำไงดีวะ รู้แล้ว ต้องใช้อะไร นี่ เมจิกมาร์คมูด ครีมมาร์กหน้าก่อนนอน ตื่นมาหน้าใสสาวกรี๊ด หน้าก่อนนอนดีกว่า ไปแล้ว ไปนอนดีกว่า ไปนอนดีกว่า ล้างหน้าดีกว่า นี่ เมจิกมาร์คมูดเป็นไง ใช้แล้วหน้าใสจริง ถ้าลองแล้วจะติดใจ หน้าใสสาวกรี๊ด ไปละ บ๊ายบาย